นี่คือชุดหม้อสแตนเลสคุณภาพดีมากๆนะคะเป็นสแตนเลส
ครับผม
410 นะคะ มีความหนา 0.55 มิลค่ะ
โอ้หนามากฮะ
และ ใช่ แล้วคุณผู้ชมดูที่บริเวณด้ามจับตรงนี้
ครับ
ด้ามจับตรงนี้นะคะ เป็นพลาสติกแบคเคอไรต์นั่นเองนะคะคุณผู้ชมที่แข็งแรงทนทานกันความร้อนดีเวลาทำอาหารเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถแบบจับได้โดยที่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ
แมคไลท์นี่
ว่าจะร้อนแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถยกได้ไปสะดวกสบายนั่นเอง
ใช่ครับและยังไม่หมดแค่นั้นนะครับวันนี้คุณผู้ชมได้หม้อไปถึง2รูปแบบด้วยกันเมื่อกี้เป็นหม้อหูอันนี้เป็นหม้อแบบมีด้ามนั่นเองครับคุณผู้ชมครับด้ามจับเนี่ยก็เป็นตัวแบ็คไลท์เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับฝาปิดแบบนี้ทุกใบเลย
ค่ะ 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 คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าวันนี้คุ้มค่าแน่นอนนะคะกับหม้อสแตนเลสจาก V-One นะคะคุณผู้ชมจะได้ทั้งหม้อแล้วก็ตัวฝาไปด้วยนะคะซึ่งวันนี้ทุกไซส์ที่คุณได้ไปแอนมั่นใจว่าคุณผู้ชมจะสามารถใช้งานได้หลากหลายเลยทีเดียว
ใช่ โอ้โหมีทั้งหม้อหูแบบนี้ก็เป็นหม้อด้ามนั่นเองคุณผู้ชมครับก็แตกต่างกันออกไปในเรื่องของการทำงานหม้อหูแบบนี้เนี่ยตัวหูจับก็เป็นแบ็คไลท์ทั้งบนฝาและก็ตัวด้านข้างนั่นเองเพราะฉะนั้นวันที่เราต้มอาหารเดือดๆแบบนี้คุณสามารถยกก็ได้และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับทำอาหารได้พร้อมกันด้วยนี่
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องแล้วขอบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าใช่เหมาะมากนะคะกับครอบครัวใหญ่นะคะหรือว่าใครที่ชอบทำกับข้าวไม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรก็แล้วแต่ละวันนี้นะคะคุณสามารถสร้างสรรค์เมนูได้หลากหลายเพราะว่าวันนี้ใน1เซตคุณได้ไปหลายขนาดมากๆเลยนะคะ
เห็นไหมยกแบบนี้ หูนั่นหมูยัดไส้กะหล่ำปีน่ารับประทานมาก